ในสังคมไทย พ่อและแม่เป็นคนกำหนดชีวิตของเรา โดยเฉพาะเรื่องการเรียน ซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นกับผมในเวลาต่อมา
อะไรบุ๊กไปเล่นบาสอีกแล้วเหรอลูก แม่ให้หนูทำอะไร อ่านหนังสือเนี่ยแม่ทำงานอยู่เต็มหมดเห็นไหมแล้วให้หนูอ่านหนังสือทำไมหนูไปเล่นบาสอะไรลูกบาสมันมีความสำคัญมากเหรอลูก สำคัญไหม ฮะไม่เล่นเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วเนี่ยช่วยตัวเองอะไรเองทำไมถึงทำอย่างนี้ หนังสือหนูเตรียมหรือยังมันจะสอบอยู่แล้วนะลูก ฮะ ไม่รักดีเหรอลูก อยากเรียนเก่งหรือเปล่าหรืออยากจะเป็นนักบาส
เส้นทางที่ฉันเดินไป ถนนดูกว้างไกล กุมมือเธอไว้
ก็ดีใจที่ลูก สามารถสานฝันได้
เหตุก็เพราะเธอคือหัวใจ จะเป็นยังไงก็มีเพียงเธอ สิ่งลวงๆที่พบเจอไม่มีวัน จะสนใจ
จงเดินไปในทางที่เป็นตัวของเราเอง